บริษัทยักษ์ใหญ่มากมายจากนานาชาติ ตบเท้าเข้าร่วมงานจัดแสดงอากาศยานแม็กซ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของรัสเซีย เพื่อแสดงศักยภาพของผลิตภัณฑ์การบิน ทั้งการทหารและการพลเรือนของตัวเอง ด้าน รอสเทค ซึ่งเป็นองค์กรรัฐวิสาหกิจของรัสเซีย ถือครองบริษัทย่อยๆ ที่ครอบคลุมไปถึงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการบิน helicoptor รถบรรทุก และอื่นๆ ประเทศไทยเองก็เป็นอีกผู้ซื้อสำคัญของ รอสเทค
Но это прежде всего, конечно,
เซอร์เจีย เชเมซอฟ CEO รอสเทคกล่าวว่ามันอาจจะเป็นการยากที่จะเจาะตลาดของไทย
военная продукция, которая
ที่มีบริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆคุมอยู่แล้ว เช่นซัมซุง แต่ก็เห็นเป็นโอกาสดีที่จะแสวงหาตลาดต่อไป แต่อันที่จริงแล้วรัฐบาลไทยได้สั่งซื้อ helicoptor รุ่น MI-17 จาก Russian Helicopters ที่มีบริษัท Rosoboron Export ผู้จัดจำหน่าย ทั้งสองบริษัทนี้ rostec เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ผู้บริหาร Rosoboron Export ย้ำชัดถึงความสัมพันธ์ที่ดีกับไทย
We have supplied helicopters, air defense system.
Russian Helicopters ผลิต helicoptor ที่ทันสมัยและมีชื่อเสียงมากที่สุดของยุโรป มีรุ่น MI-26 เป็นตัวชูโรง Rostec ยังเป็นผู้ผลิตยางให้กับล้อของอากาศยานต่างๆอีกด้วย ซึ่งยางพาราคือวัตถุดิบหลักที่ต้องนำเข้า และอีกครั้งที่ไทยเป็นตัวเลือกแรก
We agreed during meeting with your Prime Minister in January to buy rubber from Thailand. So we are now in the mid of negotiations.
ศักดิ์ชาญชัยอัครพงษ์ถ่ายภาพ พัชสุรางเดชาพุทธรังสี รายงานจากกรุงมอสโก สหพันธรัฐรัสเซีย